คุณเคยประสบปัญหานี้หรือเปล่า เล่น airsoft แล้วมันเหงาเหงาเงียบเงียบเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น วันนี้เรามา แก้เซ็งกัน โดยคุณจะลงสนามได้อย่างสุนทรี ขั้นตอนง่ายๆก็บลูทูธ แล้วก็เสียบไฟเข้ากับ power bank แชป จากนั้นเราก็ connect เข้ากับโทรศัพท์ เสียบสายหูฟังเข้าไปชก ชก ยัดทุกอย่างลงไปในหมวก หน้าตาหมวกฟาสแล้วก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็กด play